ถอดไป เอาแหวนมาไหนดูก่อนไหนดูเครื่องมือก่อน
เนี่ย
แหวน โอ้ใส่ยังไงเมื่อกี้ใส่ไปใส่แหวนเข้าไปเนี่ยใส่ไม่ใส่ไปเนี่ย ใส่ไปใน นี่ในน็อตเนี่ย
นี่ครับ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ถอดแหวนออกเลย พอวางลง ไปเอาไอ้จาระบีสีฟ้ามาทานั่นหน่อยไป ทาเต็มเลย ต้องใช้สีนี้นะอย่าเอาจาระบีล้อมาใส่นะอันนี้ได้อยู่เราขับไม่เป็นไร ถอดตัวล่างมาด้วย ตัวล่าง พอแล้วอันนี้ตัวล่างออกมา วางยางมันขาดวางจาระบีลงก่อน เอามือกดยางไว้ดึงออกไว้เฉย เอามือขวาดึงยางไว้ ดึงออกมา มือขวาจับยางไว้มือซ้ายดึงไอ้น็อตสลักออก ไหนดูดิ เอาทาไปเอาสีจาไอ้นั่นทานู่นน่ะเอามา ห้ามใช้จาระบีล้อใส่นะทานะอันนี้มันไม่ขึ้นสนิม แล้วก็ใส่เข้าไปคืนพอแล้วอย่าใส่เยอะมาก ปิดให้แน่นนะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะเข้า โอ้นั้นทำลูกหมากมั้งทำลูกหมากแล้วตั้งศูนย์หรือเปล่าวะจำไม่ผิดเพลาขับยังไม่ทำใช่เลย ทำไมไม่มีประวัติวะวันนั้น อันนี้ เรียบร้อยยัง ย้ายฐานไปทางนู้น เอาอันนี้คาเนี่ยไว้ดิเนี่ยตัวเนี้ยคาไว้ เนี่ย คาไว้ไป ใส่ไปในรูมัน ไม่เอียง45 องศาเอียงไอ้เนี่ยแม่นแล้วแม่นแล้วหมุนขึ้นไป เอามาหมุนข้างนอกก่อนก็ได้แล้วแต่สะดวก ไม่อีกข้างหนึ่ง งั้นถูกแล้ว
เกี่ยวมันรูด
ถูกแล้วเกลียวมันเสียน้ำฉีดเลย เอาตัวนู้นมาเนี่ยไอ้ตัวยาวน่ะมีตัวหนึ่งอยู่เนี่ยตัวยาวสุดเลยนั่นน่ะนั่นน่ะมา นี่ ใส่ไป ขาไว้ กลับข้างอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละงั้นแหละ อันนี้มันใช้งานได้หมดแต่มันไม่ผ่านอันนี้ ให้มันตึงเลยเดี๋ยวอย่าไปดันข้างนู้น ตึงเลยอีก อีก อีก พอไปย้ายฐานไปดันข้างนู้น เองห่วงแต่ของเองพอแล้วเอาดันไป
ไอ้ตัวนี้ดีกว่า
ถอดจากนั้นออกก่อน เดี๋ยวใส่เข้าไป ใส่เข้า แหวนใส่ที่หลังอ่ะแหวน มันมีสูตรของมันอยู่ ตึงยังให้มันถึงอ่ะ อย่าแก้สูตรเขานะ ก็ไปย้ำเบรกก่อน ย้ำเบรกให้มันตึงก่อนที่เราดันเมื่อกี้ไป ไป เปิดประตูออกแล้วก็เอาไม้เอามือก็ได้ย้ำเบรกก่อนไปย้ำเบรกก่อน เอาแล้วไปฉีดไอ้ตรงสลักมันด้วยเนี่ยสลักนั่นน่ะไม่สลัก อ๋อ ไปถอดอันนี้มาใส่จาบีไป ถอดมา จับยางไว้ ไหนดูดิ ฉีดหน่อย เราเขย่าเราผ้าเช็ดหน่อยตำหลักนุ่นกระดาษเช็ดก็ได้พอ เอาสีฟ้าใส่ไปดีเงี้ย รอบเดียวนะรอบหลังไม่ต้องให้สอนนะ พอละ เยอะเยอะกว่านั้นหน่อยหนึ่งน้อยไป พอใส่ไป แล้วปิดยางให้มันเข้าร่องมันนะยางมันนะ เอาใส่ ดันมา ซ้ายขวาดันมิดเลยเอายางเข้าร่อง เอากระดาษเช็ดมือไปย้ำเบรกให้มันตึงก่อนไป ย้ำเบรกให้มันตึงนิดหนึ่ง นั่นเปิดตัวออกแล้วย้ำเบรก เช็ดมือกับกระดาษนี่ เช็ดไป ย้ำไป เปิดประตูออกไม่ต้องเข้าไปรถหรอกเปิดประตูออกแล้วเอามือย้ำก็ได้นะ เปิดประตูออกอ่ะแล้วก็เข้าไปตรงนั้นอ่ะ เปิดเลยเข้าไปไม่ต้องเข้าไปขึ้นไปรถนะ เอามือย้ำก็ได้เท้าก็ได้ย้ำเบรกให้มันตึงๆอ่ะสัก3 ครั้งอ่ะ ตึงแล้ววะ ตึงแล้วโอเคมา ดันตัวนี้เข้าไป มันต้องให้แน่นฝั่งนู้นไม่งั้นเวลาเราย้ำมันจะยาก ขันเข้าไปช้าๆนะไม่ต้องเร็วมาก จับไอ้ตัวบนไว้ ไฟไม่สว่างเดี๋ยว ได้แล้ว น้ำมันไหลแล้วครับ เอาน้ำมาราดหน่อยมันไหลแล้วพอตึงแล้วบ่ ตึงแล้วถอดออกเลย เอาน้ำใส่ขวดน้อยมาราดหน่อยนี่เอาขันมาตักมาราดหน่อยเร็วๆมันโดนสีรถเขา มาราดน้ำก่อน นู่นน่ะเอาขันมาครึ่งขัน อ๋อเอานิ้วเอานิ้ว ไม่เอาน้ำเอานิ้วตักน้ำ แค่นั้นพอแล้ว พอแล้วทีหลังเอาขวดมาในขวดเปล่า มีขวดกรอกน้ำไว้เมื่อเช้าอยู่ไหนไม่รู้ เออ ขวดใส่อะทีหลัง เปลี่ยนดิสเบรคหน้า Honda FB